อ๋อ นี่นะ ก้อยเห็ด
แม่น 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 ก้อยเห็ดตาบกันกะเสิร์ฟแล้ว ผงโน่กะเสิร์ฟแล้ว น้ำปลาแดกกะเสิร์ฟแล้ว พริกผงเสิร์ฟแล้ว
อ๋อ นี่นะเจ้าเอาไป
ข้าวโพดข้าวไหม้
เอาเห็ดไปอันโละก่อนนี่นะ
แม่น
เห็ดอันนี้เฮาโละมีเหิงอะ มันกะ
มีเป็นเบอร์ เขาก้อยดิบเขาก็ก้อย
โอ้ ฉะนั้นติ
แม่น อ่ะ สิแบบอันนี้นะ แต่ก้อยก็เป็นกินได้ขนาด เอาซ้อนให้เพิ่นก่อน แซ่บได้ก้อยเห็ดตาบ เอ๊ะ ถ้ากินแซ่บๆ มื้อนี้นะ แซ่บกว่าก้อยหมูก้อยอันอื่น ลาบอันอื่นละมีแซ่บคือเห็ด คุณยายมาเลย เสร็จแล้ว
มันไม่ย่ายเรียบร้อย
เห็ดบ่โอนดอก
อันนี้อันภาษากลางเขาเอิ้นว่าแนวเลอแม่ ยำเห็ดตาบบ่
แม่น ยำเห็ดโคน
อ๋อ ยำเห็ดโคน